นี่ดวงนี้ครับ เช่ามาตอนบ่ายนะครับตอนเย็นไม่ใช่ตอนบ่ายตอนเช้าสิจนช่วงเช้านะครับเช่ามาปุ๊บ คือตอนเช่าเนี่ย ก็คิดว่านะครับ คือตอนเช่าพูดตรงๆนะเช่ามาหลายองค์แล้วก็เช่ามาหลายตังค์นะครับแล้วก็ไม่ได้ส่องอะไร เมื่อกี้นะครับลูกน้องผมเนี่ยบอกเฮีย องค์นี้ผมว่าแม่งไม่แท้ว่ะ ผมบอกไอ้ห่า กูยังไม่ได้ส่องแต่กูเห็นพลาสติกนะกูว่าแท้ นะเพื่อนๆดูนะดูพลาสติกนะ พลาสติกนี้ต้องเรียกประมาณสัก3 ถึง 40 ปี นะครับ30 ปีได้40 ปีเนี่ยได้นะครับ ผมก็บอกกับลูกน้องว่าเฮ้ยไอ้ห่าแม่งแค่พลาสติกก็แท้แล้ว บอกเฮียรู้ได้ไงบอกเออมึงเชื่อกูเหอะกูเห็นพลาสติกกูก็รู้ว่าแท้แล้ว แท้จริงป่ะเฮียบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวกูแกะให้ดูเลยกลางไลฟ์สดเดี๋ยวมึงดูแล้วกันนะครับแล้วผมก็เพิ่งมาส่องก่อนที่มันวิจารณ์ผมเสร็จผมก็เลยส่อง บอกเฮ้ย โดยเบสิกนะ พลาสติกก็แท้ละ บางคนบอก พลาสติกช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้ช่วยในการดูได้ทั้งหมด แค่เห็นหน้าเสือเห็นพลาสติกแบบนี้แล้วหน้าเสืออย่างอื่นมันแท้เนี่ยพลาสติกอย่างนี้ก็สามารถบอกได้แล้วว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ เดี๋ยวแกะกันเดี๋ยวขออนุญาตโม้ตอนนี้ก่อนครับเดี๋ยวแกะมาเสือกเกขึ้นมาอายขายขี้หน้านะ 8,000 กว่าคนนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะกันพร้อมกันเลยจริงๆจะไม่แกะนะเล่นพลาสติกคลาสสิกมากนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู บางคนบอกว่าพี่ผมชอบดูพี่แกะมากเลยมันตื่นเต้นดีบอก ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกผมมาแกะง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่คีบแบบนี้นะ ผมดูก่อนแต่องค์เล็กๆมันจะแกะยากหน่อยนึง แบบนี้เลยผมงับสองฝั่งเลย โอ้โหเฮ้ยจับยากจริงๆเดี๋ยวนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะ นี่ผมจับตรงนี้ นี่มาแล้วมาแล้วครึ่งนึงละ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  แกะพร้อมกันนะเพื่อนๆดูพร้อมกันนะ โอ้โหเดี๋ยว คือพอ องค์เล็กๆมันจับยาก เกือบจะหลุดแล้วนะเนี่ย เกือบจะหลุดแต่ยังไม่หลุดนะครับ เหนียวมากเลยพอมันพลาสติกมันเก่ามันจะเหนียว ไม่ออกไม่ออก <laughs> ไม่ออก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวหาที่ยึดกันยึดกัน ยึดหัวยึดท้าย นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวก่อนในลูกน้องผมบอกว่า เฮีย มันบอกผมว่าอะไรรู้ไหม เฮียผมวัดดวงให้เลยดีกว่าในเล่มพลาสติกเนี่ย ไอโก้บอกว่า เฮีย ไม่รู้แท้เก๊นะเฮียเห็นพลาสติกแบบเนี้ยวัดดวงได้ไหม มึงจะวัดดวงกูเท่าไหร่ มันบอกเฮียไอ้1,500ไป สัตว์กูบอกกูซื้อมาเป็นหมื่นมึงวัดดวงกู1,500กูซื้อมาตั้งหลายหมื่นมึงซื้อมามึงวัดดวงกู1,500แม่มึงนี่กวนส้นตีนจริงๆครับไอโก้แคร์ไลน์ไอโก้แคร์ไลน์บอกว่าเฮียเดี๋ยวผมวัดดวงให้นะครับบอกกูซื้อมาตั้งหลายตังค์นะครับมึงมาวัดดวงกู1,500นะครับเดี๋ยวให้ดูแกะมาแล้ว ดูพร้อมกันเลยโอ้จะหลุดมือเอางี้วางงี้จับไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวก่อน ผมว่าในเซียนในคนที่ดูไลฟ์ผมอยู่เนี่ยเซียนทั้งนั้นเลยเนี่ย เซียนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่โอ้โหเฮ้ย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  โอ้โห คนนี้นี่ ผมยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะเนี่ยพี่เขาบอกมาหมดเลยนะเนี่ย ผมเลยต้องทนแจกพระให้ไม่ได้เลยผมแจกเหรียญเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวพันล้านนะครับ นี่ให้กับพี่คนนี้นะครับ ธนกิจนะครับธนกิจนะครับปกใบมะขามหน้ายักษ์หลวงปู่ทิมปี17โอ้โหรายละเอียดครบเลยครับเป็นแฟนตัวยงผมด้วยนะครับคุณกด SI J แล้วก็6 6ตัวมานะครับผมแจกเหรียญเจ้าสัวพันล้านให้คุณ1เหรียญนะครับแล้วก็แถมเสื้อให้อีก1ตัวด้วยนี่ให้เสื้อเจมาอีก1ตัวนะครับ เสื้อเจมานะครับนี่ปกใบมะขามเนี่ยโอ้โหคุณให้รายละเอียดชัดเจนมากเลยครับเป็นแฟนตัวยงด้วยนะครับ ใช่ครับ เป็นพระปกใบมะขามหน้ายักษ์หลวงปู่ทิมนะครับปี2517นะครับโก้มือมารนะใช่แล้วครับโก้มือมารครับโก้แม่งมันรู้ว่าผมเช่ามาเป็นหมื่นนะมันบอกเฮียสงสัยเก๊เฮียไอ้1,500ป่ะวัดดวงบอกโอ้โหมึงนี่กวนส้นตีนกูตลอดเวลานะครับโอ้ยโทษทีนะพูดไม่เพราะ <laughs> พูดไม่เพราะก็คุยขำๆกับลูกน้องนะครับบางทีมันก็กวนตีนนะครับก็ เฮียผมว่าไม่แท้ว่ะ แต่พลาสติกแม่งเก่าเนี่ยเฮีย1,500ป่ะบอกแหมกูยังไม่ได้ส่องหรอกนะแต่กูเห็นพลาสติกกูก็รู้ว่าแท้นะบางทีเช่าเข้ามาหลายองค์นะครับเช่ามาหลายองค์นะครับ200,000 กว่าบาทนะครับองค์นี้ก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับ มาดูเสี้ยนเนี่ยดูเสี้ยน เพื่อนๆดูนะ แต่จับยากนะผมเวลาไลฟ์สดเนี่ยจับยาก เดี๋ยวเราลองมองดูนะ มองเวลาส่องนะถ้าส่องแนวตรงอย่างเงี้ย เราจะเห็นเสี้ยนในระดับหนึ่ง โอ้ยเอาละเว้ยมีคนขึ้นดูเป็นหมื่นแล้วเว้ยเอาละเว้ย นะครับดูนะเดี๋ยวเราส่องแนวตรงก่อนหลักการของผมเวลาส่องพระส่องแนวตรงก่อน ฟืบ เห็นไหม นี่มีขีดตรงข้างแขนนะแขนข้างแขนขวา เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ขีดข้างนี้นะ จริงๆผมแทบไม่ดูตำหนินะผมดูแค่ความคมเนี่ยขีดปลายนี่นะปลายนี่นะ เนี่ยผมจิ้มอยู่นะดูนะดูนะดูพร้อมกันนะ แล้วพื้นเนี่ยมันจะมีเสี้ยนตั้งแต่หัว ลงล่างเลยตั้งแต่บนลงล่างเนี่ยจะมีเสี้ยนเส้นขนแมวขนแมวมาอีกแล้วครับมีเสี้ยนผมเรียกเสี้ยนบางคนบอกขนแมวขนแมวก็ขนแมวนะครับ ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน สองก่อนพัว เห็นเส้นข้างแขนไหมที่ผมชี้ดูเมื่อกี้ข้างแขนมีขีดเห็นไหม นะครับแล้วมองเสี้ยน พี่บอย บางคนบอก พี่ไหนว่าเสี้ยนมองไม่เห็นเลยวะ นะครับบอกไอโก้ใช่ไหมเสี้ยนเนี่ยแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะครับไอโก้ใช่ไหมบอกไม่ใช่แหม โก้มันกวนตีนอยู่แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามองตรงๆนะ เดี๋ยวขอโทษนะมันเล็กมากนะจับยาก กลัวจะกระเด็นหล่น เดี๋ยวพอมองตรงๆเอ๊ะเสี้ยนไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ขวางหูขวางตาขวางหูขวางตา ไม่ต้องเอียงไม่ต้องเอียงกล้องตามนะไม่ต้องเอียงกล้องตามนะดูตามเฉยๆฟืบ เห็นไหมเห็นพื้นมาตามซอกพญานาคเห็นไหม เมื่อกี้มองตรงๆมองไม่เห็นเสี้ยนเลยเห็นไหม เอาใหม่นะ เมื่อกี้เรามองตรงๆนะ ตรงพญานาคเนี่ยในร่องของพญานาคเนี่ยร่องของพญานาคพวกนี้มีเสี้ยนตามพื้นเนี่ยมีเสี้ยน ตามซอกตัวซอกแขนเนี่ยมีเสี้ยนหมดเลยถ้ามองแนวขวางจะเห็นชัดนะ เดี๋ยว ผมโฟกัสไม่ดีขอโทษที เห็นไหมเห็นไหม มันพอมันเล็กมากมันโฟกัสยากนะขอโทษที เห็นไหมไม่ นี่มีเสี้ยนเห็นไหม โอ้ขยับไม่ได้เลยขยับหนึ่งโฟกัสไม่คมเลยขอโทษทีนะขอโทษนะ โอ้โห นี่เห็นไหมตามซอกพญานาคเห็นไหมมีเสี้ยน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  เห็นไหมซอกแขน ซอกแขนมีขีดเต็มเลยไหม นี่เห็นไหมดูจากหัวท่านนะพื้นตรงหัวท่านนะจนถึงพญานาคเห็นไหม เสี้ยนเต็มเลย มันจับยากจริงๆนะองค์เล็กติ๋วเดียวเนี่ย แบบนี้นะครับ เห็นไหมเขาเรียกว่า บางคนบอกเส้นขนแมวอ้าวเส้นขนแมวก็เส้นแมวเสี้ยนก็เสี้ยนอันนี้บล็อกหูขีด แบบนี้นะครับ อันนี้คือ แต่ต้องบอกก่อนนะ ตอนหลังเก๊เยอะมากนะเสี้ยนก็ติดนะแต่ตัวตัดไม่ได้อ่ะดูตัวตัดก่อนเฮ้ยผมเคยไลฟ์ทีมแล้วนี่ ผมเคยไลฟ์เนื้อทองคำแล้วป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้มีคุณอาร์ตเพชรบุรีส่งดาวมา75ดวงนะครับนี่เห็นไหม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มี17ซ่อนอยู่ใต้คำว่าหลวงปู่ทิมนะทอทหารมีเส้นแตกโอ้โห โอ้โหโฟกัสไม่ชัดเลยว่ะขอโทษที คือเล็กมากนะโฟกัสยากจริงๆนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขอบเนี่ยขอบเนี่ยดูปิ้นหัวเห็นไหม ขอบตรงนี้ปิ้นอย่างนี้นะเพิ่งมาดูนะ นี่เห็นไหมมีเนื้อปิ้นตรงหัวนะ ตรงหัวข้างบนนี่นะ นี่ แบบนี้ เห็นไหมมีขอบปิ้นด้านข้าง นี่แบบนี้ นะครับตัวเส้นยันเอียงขวางดูมั่ง โอ้ขอโทษทีโฟกัสยากมากเลยจับยากมากๆเลย โอ้ยวันนี้โฟกัสไม่ถูกเลยขออภัยจริงๆครับปวดตาเลยครับ <laughs> นี่แบบนี้นะครับขอบปิ้นโอเค เห็นไหมมองตรงๆเนี่ยเสี้ยนไม่ค่อยเห็นนะครับแต่พอเอียงแล้วเสี้ยนเยอะเลย นี่คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ